เอสวัสดีครับ อ่าวันนี้ มาติดตั้งระบบที่ไร่วังบอนนะครับ ตัวนี้เป็นจุดที่ ไม่มีไฟเลยนะครับ ก็คือมีไฟแหละคุณพูดถึงว่ามีไฟแต่ว่าตรงตรงที่ระบบอยู่ตรงนี้ไม่มี แต่ไร่วังบอนมีไฟ ก็คือ คุณคิวเขาต้องการให้โซนเนี่ยครับ ผลิตไฟจากตรงนี้ แล้วก็ จ่ายให้ใช้ทั่วๆในบริเวณจุดกางเต็นท์โซนนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกอ่าเดี๋ยวจะมีสร้างบ้าน น่าจะเป็นที่พัก อีกที่หนึ่งนะครับให้จ่ายไฟใช้แอร์ใช้อะไร วันนี้เรามาติดตั้งระบบ off grid นะครับ ก็เป็น off grid ขนาด ห้าพัน วัตต์กำลังขับนะครับ ส่วนกำลังสำรองไฟ อ่าประมาณ หนึ่งหมื่น อ่ะสิบ กิโลวัตต์แล้วกันครับผม แล้วก็ ตัวแผงวันนี้เราใส่อยู่ประมาณ ห้า กิโลวัตต์เหมือนกันนะครับ ก็ ก็เพื่อใช้จ่ายอย่างที่บอกนั่นแหละ ก็แล้วก็จะมีอีกนิดนึงก็คือมีเพิ่มเป็นระบบปั๊มนะครับ ก็ จะมีไปติดตั้งอินเวอร์เตอร์ปั๊มเพื่อให้ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ได้ด้วย แล้วก็มี ใช้กับไฟ เอ ซี ได้ด้วยในกรณีที่เผื่อจะใช้ตอนที่ไม่มีแดดนะครับ ก็ตอนนี้แผงเราติด สิบ แผงเป็น Jinko Mono นะครับ ก็เป็น ห้าร้อยสามสิบห้า วัตต์ แล้วก็ เรียง สอง string นะครับ string ละ ห้า แผง จะมี หนึ่ง string เนี่ยที่ที่เสียบเข้าไปกับระบบปกติอยู่แล้ว แล้วก็จะมีอีก หนึ่ง string ที่สามารถสลับได้ ว่า ห้า แผงเนี้ยจะไปเข้า กับระบบ off grid ของเราหรือว่า จะย้ายไปใช้ที่ปั๊มน้ำนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูระบบกันครับผม อันนี้ ห้องยังทำไม่เสร็จพี่ๆยังเตรียมจะทำเทปูนตรงนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็แผงอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีห้องพี่ๆเขาทำห้องให้ค่อนข้างเรียบร้อยเลย ป้องกันฝนป้องกันอะไรอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็แข็งแรงมาก <laughs> เหล็กแข็งแรงมาก ครับผม อ่าโอเค ตัวนี้เป็น powerwall เล็กๆของเรานะครับ เหมือนเดิมก็คือตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งร้อย แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็มีโวลต์มิเตอร์ มี safety breaker นะครับ ก็ทั้งหมด สาม ตัวเป็น สามร้อย แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์ จ่ายเก็บไฟแล้วก็จ่ายกำลังให้ชุดนี้นะครับ ชุด off grid ของเรา ก็จากการคำนวณแล้วล่ะ ก็กับโหลดตอนกลางวันที่แล้วก็ การใช้งานที่จะเก็บลงไปแบตก็พอดีพอดีครับชุดนี้ โอเค อันนี้ ตามเข้ามาครับผม นี่เป็นอินเวอร์เตอร์ตัว ห้า กิโลวัตต์ ของเรานะครับ ก็คือเป็น Sacolar อ่า Sunforce BP นะครับ เป็น ห้า เค Off Grid Hybrid นะครับ นี้มีระบบ อ่า เป็นตัว High Volt มีระบบ Bypass แผง ทุกเหมือนทุกครั้งที่เราติดตั้งครับ ตัวนี้ยังคงสุดยอดนะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรเลย ติดตั้งมาทุกงานยังมั่นใจกันนะครับ แล้วก็งานนี้อย่างที่บอกครับไม่มี เอ ซี in ก็คือเป็นเป็นระบบ Off Grid เพียวๆเลยจริงๆ แล้วไม่มี เอ ที เอส ด้วยนะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีการลากไฟมาเลยนะครับ จ่ายไฟแล้วใช้เลยชัวร์ อย่างนี้ <laughs> ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเนี่ย เดี๋ยวจะไปมี เอ ที เอส อยู่ที่ฝั่งโหลดที่เป็น critical load เองนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ชุดนี้ก็จะทำงานได้อย่างสบายๆ ตอนนี้เราเราลากสายเบรกเกอร์มานะครับ แล้วก็มาขนาน แล้วก็ลากสายใหญ่ นะครับ เข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็มีแผงจากสอง string มาเป็นอ่าเบรกเกอร์กับ surge นะครับ DC สองตัวนะครับ อย่างนี้ ครับ ตอนนี้เช้าเช้าเลยอ๋อโอเค มี wireless ด้วย ตอนนี้เช้าเช้าเลย มาดูกันว่าได้ประมาณ กำลังประมาณเท่าไหร่ นะครับห้าแผงมันก็จะ implement โวลต์อยู่ประมาณร้อยเก้าสิบเกือบเกือบสองร้อยเนี่ยนะครับ ปกติปกติ เนี่ยเพิ่งเปิดระบบมาได้สักครู่เลยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย โอเค กระแสมา สิบ แอมป์เพราะว่า อ่ะโอเคกำลังมาทั้งหมด สองพัน วัตต์นะครับ แผงเรามี ห้าพัน แต่ว่าตอนเนี้ยแผงเราหันมุมทิศใต้นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเป็นเวลาอยู่ประมาณสักเก้าโมง แปดโมงครึ่ง เก้าโมงนะครับ ก็ได้กำลังมาประมาณนี้แหละ ก็ถือว่า แผงคุณภาพเยี่ยมมากนะครับ ก็เพราะนั้นเนี่ยคิดว่าไม่น่าเกินครึ่งวันน่าจะเต็มแน่นอน เหมือนแทบจะทุกไซต์ที่ติดตั้งมา แล้วช่วงบ่ายก็จะใช้ไฟได้อย่างแบบ ไม่ต้องไม่ต้องดึงแบตเลย ก็คือใช้ตรงจากแผงเลยนะครับ ว่าตอนนี้ อ่ะแผงมา สิบ แอมป์ชาร์จลงแบตอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าแอมป์ อ่าตอนนี้เราออกแบบระบบนะครับ เราตั้งให้ชาร์จไว้ไม่เกิน หกสิบ แอมป์นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้แบตเราเป็น NMC ตัวนี้ตาม cycle ที่จะใช้ได้นานๆนะครับ ก็คือเอ่อเป็นชาร์จ ศูนย์จุดสอง C แล้วก็ discharge หนึ่ง C เพราะนั้นเนี่ยการชาร์จเนี่ย ศูนย์จุดสอง C ต่อลูก เพราะนั้นเราได้ ลูกละ ยี่สิบ แอมป์ ตัวเครื่องก็ชาร์จได้ เราก็ตั้งไว้ประมาณ หกสิบ แอมป์ให้ให้มันชาร์จ หกสิบ แอมป์เพราะนั้นก็จะกระจายไปลูกละ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ก็เพราะนั้นเนี่ยแบตก็จะอยู่กับเราไปยาวๆ ถ้าเกิดว่าบางคนแบบโอเคแบตลิเธียมมันมันชาร์จได้แรงใช้ได้แรง ตั้งชาร์จไปแบบ หนึ่ง ซี อะไรเงี้ยอายุการใช้งานรอบการใช้งานของมันก็จะลดลงนะครับเป็นเรื่องปกติของแบตเตอรี่นะเพราะนั้นเนี่ยจะไม่ว่าจะเป็นแบตตะกั่วกรดหรือแบตลิเธียมอะไรก็เป็นเหมือนกันนะครับ งานติดตั้งของเราไปดูกันต่อโอเคชุดนี้จาก off grid ตัวนี้เป็นแผงนะครับอันนี้เป็นแบต ก็จะมี เอ ซี in ไม่มีเดี๋ยว เอ ซี out ปกติเราจะอยู่ที่ตู้นี้แต่ว่ารอบนี้พอดีคุณคิวขอให้ไปทำตู้โหลดไว้ข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเอาไฟมาต่อใช้ เพิ่มเติมอีกเพราะว่าเรางวดนี้เราจะจะเดินไฟ เอ ซี ค่อนค่อนข้างน้อย เอ ซี out เนื่องจากว่าทางทางด้านนี้ยังอะไรมันยังไม่ค่อยลงตัวแล้วพื้นที่ยังยังเป็นก่อสร้างอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยจะจะไม่ได้เดิน เอ ซี ไว้ให้แต่ว่าให้ทำ terminal ไว้ให้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตู้ข้างนอกกันตู้โหลด โอเคอันนี้ตัวหนึ่งนะครับเป็นปลั๊ก High Power นะครับตัวนี้ก็ ให้มาเก็บได้เลยกันน้ำนะครับได้มาใช้ อันนี้เป็นตู้โหลดของเรานะครับ โอเคอันนี้มีปลั๊กให้เผื่อจะมาเสียบใช้อะไรเล็กๆน้อยๆช่วงเวลานี้นะครับทำงานอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเปิดรูไว้ให้นิดนึงเป็นสำหรับถ้าจะมาต่อมาตรฐานค่อนข้างมาตรฐานก็มาต่อตรงนี้ไปได้นะครับ แล้วก็เรามี โอเคนี่นิดนึง <laughs> เดี๋ยวมาแก้มีเฉียงหน่อย อันนี้เป็น เอ ซี out นะครับ breaker main นะครับตัวนี้สามสิบสองแอมป์เพราะว่าเครื่องเรา Inverter เราจ่าย ห้าพัน วัตต์นะครับ ห้าพัน วัตต์เนี่ยกับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยก็ ประมาณสัก ยี่สิบกว่าแอมป์ เราก็เผื่อเบรกเกอร์ไว้นิดนึงเป็นสามสิบสองแอมป์ถ้าเกินนี้ก็ให้ตัดไปซะจะได้ป้องกันระบบเราแล้วก็ป้องกันการเกิดปัญหาการช็อตอะไรที่ปลายทางด้วยนะครับแล้วก็เราต่อ surge surge protection ฝั่ง เอ ซี ให้นะครับแล้วก็ เดิน อ่าเดิน กาวเบอร์สิบทั้งระบบนะครับก็คือกาวเนี่ยเรามีสามเส้นเลยก็คือเป็นเส้น off grid ข้างในเป็นเส้น ตู้โหลดแล้วก็มีเส้นกาวที่มาจากแผงนะครับแผงเราก็เดินกาวเบอร์สิบให้เหมือนกัน ก็ลงไปตรงนู้น ใช้หลอมด้วย one time นะครับก็ ประสานกันเรียบร้อย ตอนนี้ฝังดินไปแล้วไม่ไม่ <laughs> มากมาแก้ออก โอเคอันนี้คือแต่ตรงเนี้ยมันจะเปิดไว้หน่อยหนึ่งเพราะว่าจะได้ใช้งานง่ายแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมี มีพลาสติกมาช่วยกัน กันไม่ให้ ไม่ให้อันตรายเผื่อมีจิ้งจกอะไรแต่ว่า ตู้นี้ค่อนข้างจะ safe ไม่ไม่ไม่ค่อยจะมีอะไรไม่มีรู <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูอีกตู้หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตู้โหลด คือหนึ่งตัวนี้ เป็นเบรกเกอร์ สามทางนะครับ ปกติเลยที่เอาไว้ใช้สับกัน ตัวนี้เรา ให้มันเป็นตัว หกสิบ แอมป์ หกร้อย โวลต์ ก็รองรับกระแสได้สบายๆครับผม ก็ ตัวนี้ด้านบนเป็นเข้าระบบ off grid ด้านล่างไปปั๊มนะครับ ก็ดึงลงมา สายจะค่อนข้างรกนิดนึง ยังไม่ทันได้เก็บเพิ่งเสร็จใหม่ๆหมาดๆ <laughs> โอเค อันนี้เราเราเหลือแผง เข้าเครื่องแค่ห้าแผงแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็สับลงไปด้านนี้ ตัวแผงก็จ่ายกำลังไปที่อินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอินเวอร์เตอร์ปั๊มกันต่อว่าเป็นยังไง โอเคครับ มาต่อกันก็ตอนนี้มาถึงตัวปั๊มน้ำนะครับ เราเดินสายมาจากระบบตรงนู้น เราหันกล้องไปดู ก็ลากสายมาค่อนข้างไกลอยู่ สายทั้ง อ่า เราเดินทั้งเป็นสายแผงนะครับ แต่ระบบตรงสูงนู่น แล้วก็เป็นสาย เอ ซี มาด้วย เราเดินให้สอง สองระบบ ก็คือให้เลือกใช้ได้ อย่างที่บอกก็คือ ถ้า ถ้าช่วงที่แผงทำงานตอนเนี้ย อย่างเวลาเนี้ยมีแดดเนี่ย มันก็จ่ายได้แล้วครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะใช้ตอนช่วงกลางคืนฉุกเฉินอะไรเงี้ย ก็ใช้ เอ ซี จากระบบ Off Grid เราเหมือนกัน จ่ายได้เหมือนกัน ไฟน้ำก็มาเต็มครับ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ โอเค อ่า ตัวนี้เป็นปั๊มสองแรงหอยโข่งนะครับ ของ LuckyPro ตัวนี้น่าจะเป็น ท่อ ท่อ สองสามนิ้ว ประมาณนี้ครับผม สามนิ้ว แล้วก็ จ่ายรดน้ำทั่วตรงนี้เลย รอบสระมีสปริงเกอร์ ตรงนู้น ตรงนู้นนะครับ ก็ จ่ายน้ำค่อนข้างเยอะเลยแหละ แล้วก็ปั๊มน้ำจากบ่อนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตู้เราวินเทจวินเทจหน่อย <laughs> โอเค อ๋อลืมบอก ตัวนี้เราเดินกาว ตัวนี้ สองจุดสี่ สิบ สิบ อ่า สายเบอร์สิบเหมือนกันนะครับ มาปักกาวตรงนี้เลย ขี้เกียจลากไปไกลนะครับ ตรงนี้ ได้เลย ใกล้ๆ เดินทั้งของตัวปั๊มออกมานะครับ แล้วก็เดินของตัวชุดอินเวอร์เตอร์ ชุดเบรกเกอร์ ชุด surge กันฟ้าผ่าอะไรต่างๆด้วย ระบบ safety เรา มาต้องมาครบนะครับ ก็ โอเค ตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้เป็น เอ ซี นะครับ ตัวนี้เป็น ดี ซี จากแผงนะครับ แผง เรามาประมาณสัก ตัวนี้ ห้า แผงก็ ห้า ห้า ยี่ห้า สองพัน กว่าวัตต์ ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยรับได้สูงสุด สองพันสองร้อย ขับได้สูงสุด สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยขับปั๊มตัวนี้ยังไงก็เหลือๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เปิดเบรกเกอร์ช่วงนี้ก็มันเช้า เก้าโมงนะครับ ก็อาจจะน้ำอาจจะยังมาไม่เต็ม ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ว่าถ้าเปิดตัวเนี้ยตัว เอ ซี ก็จะมาเต็ม เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับ ลองดู เอ ซี ก่อนแล้วกัน ว่าเป็นยังไง ครับ ตัวนี้เป็น Inverter invt นะครับ ก็คิดว่าน่าจะหลายๆคนน่าจะรู้จักเป็น Inverter ที่ใช้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี่เช็คไฟอยู่ โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ สิบเฮิร์ตซ์ค่อยๆหมุน เช็คอยู่นะครับ นี่ตัวปั๊มค่อยหมุนแล้วล่ะ อ่ะกำลังเร่งขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้มอเตอร์กำลังเร่งขึ้น อย่ามาดู นิดนึง เราจะมองเห็นกันไหมไกลๆ <laughs> ซูม น่าจะซูมได้อยู่ เดี๋ยวอ่ะ รอดูก่อน อันนี้ ตอนนี้ เอ ซี นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันขับถึง ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ไหม อ่ะ ค่อยๆเร่งไป ตอนนี้ก็ขึ้นมาครับ ประมาณ สี่สิบ กว่าๆ ตอนนี้น้ำออกแล้วนะครับ อ่ะ เกือบเกือบห้าสิบและ สี่สิบเก้า พยายามขับอยู่นะครับ เพราะว่าปั๊มเนี่ย เป็นปั๊มสองแรงก็จริง แต่ว่าก็กิน กินไฟ กินกำลังค่อนข้างจะสูงเลยแหละ ตอนนี้น่าจะกระชากไปสัก สองพันได้แล้วล่ะ <laughs> นี่ครับ ก็นิ่งได้ห้าสิบได้อยู่ แป๊บหนึ่ง พอมีช่วงดูดน้ำดีน้ำไม่ดีอะไรก็จะมีการลดลงมาบ้างนะครับ ช่วงที่จ่ายไฟเยอะๆ กินไฟเยอะๆ ก็จะมีตกลงมาบ้าง เพราะว่าตัวอินเวอร์เตอร์อย่างที่บอกนะครับ ได้ สองพันสองร้อย วัตต์ ถ้ามีการเกินก็จะลด ลดการจ่ายกำลังลงมานะครับ โอเค มาดูน้ำกันที่ออก พอจะมองเห็นไหมเอ่ย นู่นตรงนู้นสปริงเกอร์ ซูมได้ไหมเอ่ย อ่า นู่นฉีดอยู่นู่น แล้วก็มีตรงนู้น เดินมาได้ไหม เดินมาจะเห็น อืม เห็นไหมเอ่ย แล้วก็จะมีน้ำขอบสระอยู่นิดนึง อันนี้น่าจะใกล้หน่อย มองเห็นง่ายหน่อยไม่เห็นอยู่ แล้วก็ เราดูละเรา ดูที่ออกก็ โอเค เดี๋ยวเรา ปิด เอ ซี แล้วเดี๋ยวมาลองแผงกันดูว่าเป็นยังไงแผงในช่วง เก้าโมงสิบโมงนะครับ เนี่ยมีความรู้สึกว่า อั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าปั๊มสองแรงกับ กับโหลด เอาพุตแค่นี้น่าจะน่าจะอั้นอยู่พอสมควร เดี๋ยว รอดูแบบเป็นแผงนะครับ ว่าจะขับได้สักกี่เฮิร์ตซ์ใกล้เคียงกันไหม ตอนนี้มาอยู่สองร้อยกว่าโวลต์นะครับแผง เพราะว่าแผงเรารุ่นนี้เป็นแผงรุ่นใหม่ก็คือตัว Off Grid Inverter จะรับ จะรับ ถ้าจัดสิบแผงต้องจัดเป็นห้าแผงสองเซต นะครับ แต่ว่าตัวกำลังมาเยอะเพราะว่าแอมกระแสสูงตัวนี้นะครับเดินสายเบอร์ พี วี เบอร์หกทั้งระบบนะครับ โอเคไล่ไปแล้วสามสิบแล้วน้ำออกแล้วสามสิบ พุ่งปี๊ด อ่ะ ตอนนี้แผงช่วงเช้านะครับทำมุมคนละด้านเลยแหละอันนี้แผงหันทิศใต้แล้วตอนนี้ แสงยังไม่มาก็ได้ประมาณสี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับเดี๋ยวมาดู น้ำที่ออก ก็น่าจะใช้งานได้รดน้ำต้นไม้ได้ โอเค งั้นก็ วันนี้นะครับ ก็เทสระบบให้ดูกันพอสมควรแล้วก็สรุปอีกครั้งนะครับระบบนี้ก็คือ เป็น off grid pure เลยไม่มี เอ ที เอส อยู่ที่ระบบเราด้วยไม่มี เอ ซี in ด้วยนะครับแผงมาทั้งหมดอ่าเป็น Jinko Mono Half นะครับห้าร้อยสามสิบห้าวัตต์ ทั้งหมดสิบแผงเพราะนั้นเนี่ยตามฉลากกำลังรวมก็คือ ห้าพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับแล้วก็ อ่า เรา มีแบตเตอรี่เป็น NMC นะครับสี่สิบแปดโวลต์ทั้งหมดสามร้อยแอมป์สี่สิบแปดโวลต์นะครับก็ สำรองไฟให้ใช้เซต บี โอ ดี ไว้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะใช้ได้ประมาณสัก สิบหน่วยตอนกลางคืนนะครับก็ถามว่าใช้อะไรได้บ้างตอนกลางคืนก็ไฟถนนทั่วๆนี่นะครับที่จะใช้จริงๆแล้วก็ เดี๋ยวจะมีเปิดแอร์น่าจะแอร์ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับหนึ่งตัวตลอดคืนแน่นอนนะครับชุดนี้แล้วก็มี เซตที่เป็นปั๊มน้ำนะครับรับแหล่งจ่ายสองอย่างเราไม่ได้ทำแบบผสมนะครับไม่ได้ทำไดโอด bridge ผสมไฟให้นะครับอันนี้ก็คือเลือกใช้เลย เพราะว่าไม่ว่าจะแหล่งจ่ายจะเป็น เอ ซี หรือจะเป็น ดี ซี ทั้งสองแหล่งจ่ายมาจากแผงและก็ระบบ off grid เราทั้งสองอย่างนะครับ ก็ อย่างที่บอกตอนการใช้งานมันมันไม่ใช่ว่าใช้ ช่วงกลางวันแล้วต้องการน้ำแรงๆเหมือนเหมือนกับที่คนที่เขาต้องเอาไดโอด bridge มาเพื่อเอาไฟ AC ไฟบ้านเข้ามาช่วยจ่ายด้วยนะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นการเลือกว่าถ้าตอนกลางวันเนี่ยใช้แผง ถ้าตอนกลางคืนไม่มีแผงเนี่ยก็มาใช้ AC แค่นั้นเองนะครับ ที่เราทำไว้ ก็เดี๋ยวบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำไดโอด bridge ผสมไฟให้นะครับ ก็ ชุดนี้ หน้างานยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเนี่ยเดี๋ยวพวกพี่ๆเขาจะเทปูนเทอะไรแล้วก็ปรับ หน้าตาให้มันดูดี ก็ ถ้าใครสนใจนะครับ จะ ระบบแบบนี้ระบบ off grid นะครับ ก็ติดต่อทางทีมงานเรามาได้นะครับ I C Solar นะครับ แล้วก็ที่นี่สถานที่สวยๆ ลูกค้าใจดีคนนี้ก็คือเป็นไร่วังบอนอยู่ที่ ใกล้ๆเขาใหญ่เลยครับ อากาศดีมากเป็นจุดกางเต็นท์ไร่วังบอนอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับของเป็นคุณคิว ก็ ถ้าใครสนใจสถานที่กางเต็นท์เงียบสงบ ห้องน้ำดีๆ ดีมากๆนะครับ แล้วก็บริการดีๆนะครับ ก็เชิญมาได้ที่นี่นะครับ ไร่วังบอนครับ ขอบคุณมากครับผม